เริ่มทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม
สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับวิธีการเผาหนังวัวนะครับ ขั้นตอนแรกเราคือเราก่อไฟก่อนนะครับ ให้ ถ่านมาสุกก่อไฟเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ตอนนี้เราก็จะ เริ่มเผาแล้วครับ วิธีการเผาหนังวัวนะครับ ก็เอาหนังวัวนั้นไปย่างบน เตาไฟนะครับ เพื่อที่จะให้ หนังมันออกเพื่อที่จะให้เส้นต่างๆมันออกนะครับ เผาให้ไหม้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเผาให้ไหม้เลยนะ ให้พี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะครับทุกท่านทุกคนทั้ง ชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ไม่น่าเลยไม่น่าบอกเลยเว้ย
รวมถึงชาวพม่ามาดูด้วยกันครับตอนนี้ มานั่งดูด้วยมาดู มานั่งดูนะมานั่งเผาหนังวัวนะ ประเทศที่เมืองนองนะครับ มานั่งดูการวิธีการเผาหนังวัวกันนะครับ นะครับ <laughs> ครับมา เผาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ
วิลาตุอยู่ถึงไม่น่าพอเลย
พยายาม มันไหม้เสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปทุบนะครับ เราย่างให้จนสุกให้จนไหม้เสียก่อนนะครับตอนนี้นะตอนไหนที่มันไหม้แล้วเราก็จะนะครับก็ไป ทุบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเคลียร์มันเสียก่อนนะครับเคลียร์มัน เพื่อจะให้ไหม้ดีๆหลังจากนั้นเราก็จะไป นำไปแล้วครับมันไปเผา นะครับนั่นนี่คือวิธีการเผาหนังวัวนะครับ หรือเผาภาพยนตร์โค ภาพยนตร์โค นะครับมาดูด้วยกันนะวันนี้เนาะ มานั่งดูวิธีการเผาด้วยกันอากาศ นะครับไหม้แล้วนะจะเริ่มจะไหม้จะเกรียมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะได้ไปนำไปทุบต่อแล้ว ครับเพื่อที่จะเอาไปทำแกงขี้เหล็กนะ
จากแค่
ครับ
สีแดงนะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะไหม้เกรียมเริ่มจะสุกแล้วนะครับ
aku kenal lebih itu belum ya.
สุกแล้วนะครับ ครับเราก็จะเผาใหม่เลยนะครับตอนนี้ครับ เพิ่งเผาย่างใหม่ๆนะครับเผาหนังนะครับ นำมาจากประเทศ จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นำมาย่างนะครับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ มันร้อนกันนะครับวันนี้นะครับ นี่คือเผาหนังนั่นเอง ครับ จับเลยจับไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหนังวัวมาทุบครับ นะครับ
Oh, lagi lagi.
ทุบให้มันเหลืองอลามนะครับให้มันเหลืองอลาม มันจะได้น่ากินนะครับ
แข่งบ้าลุง แข่ง
แข็ง
เอาแม่บ่
มีดเนี่ย
ไม่เอาบ่
เอาด้วย มีดมันอยู่ตรงนั้น เอาละครับตอนนี้เราทุบแล้วครับ
YouTube ลอยที่จะกินเนี่ยลอย นี่ก็ไม่เอาอย่างนี้ตัวไหน ลูกเขาต้องเขาเสียเลยลูกก็มาก็เขากี่อย่างไรกูเห็นเขาละก็เขากี่ตัว 我现在多路里边也推票个เขา从而已，推票个要来，
เหลืองอลามนะครับ
推票。
นี่ก็เหลืองอลาม ไปเราได้หนังมาแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นนะครับให้พี่น้อง คนได้ดูได้ชมกันนะครับหนัง เป็นหนังวัวนะครับหนังวัวนะครับเห็นไหมครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ให้พี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ
Okay. Yeah.
เป็นชิ้นครับ ก็ต้องชิ้นใหญ่นะชิ้นเล็กๆพอคำพอดีนะครับ หนังน่ารับประทานมากเลยนะครับ เผาหนังวัวชิ้นไม่ใหญ่ให้ท่านดู ทุกคนรู้มีประโยชน์อย่างเหลือหลาย ให้โปรตีนกินดี อิ่มพลีกาย เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็ก อร่อยเอ่ย อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชม ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมน่ารับประทานไหมครับ อันนี้คือหนังนะครับหนังนะครับที่เราหั่นมานะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ชิ้นนี้ก่อนครับชิ้นนี้ก็ใหญ่ครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สูตรศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับทำเองนะครับ นั่นคือแกงขี้เหล็กนะครับใส่หนังวัวนะครับ ของที่หากินได้ยากมากนะครับรับประทานได้ยากมาก เราก็มานำมาทำมาหั่นมาครับให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะ ครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับหนังนะครับหนังวัวนะครับ เห็นไหมครับหนังวัวให้พี่น้องทุก ท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับหนังนะครับ น่ารับประทานมากๆนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใส่ในแกงขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็ก สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ